เขามีเดินมาถามด้วย เขาเห็นเราถ่ายวิดีโออยู่เขาเดินมาถามด้วยว่า เป็นยูทูบเบอร์หรอ <laughs> ตลกดี Yes say hi <laughs> Namaste <laughs> Namaste <laughs> อยู่ๆก็กลายเป็นดารา เหมือนเป็นดารา เพราะว่าเราถือกล้องเรามีกล้อง ทุกคนนึกว่าเราเป็นดารา มาขอถ่ายพีคสุดคือ เราก็คิดว่าเขาคงได้ค่าคอมจากร้านแหละ เขาบอกเขาเปล่าเขาไม่ได้ แล้วเขาก็มาเก็บเงินเราสองแสนรูปีเพิ่ม เพื่อนของพี่นัตตี้ทำไมเขาขับรถทหารมารับ ที่นี่คือสิ่งที่เราตามหา มาหลายวัน แต่พรุ่งนี้เราจะกลับแล้วจ้า นี่มันร้านบุฟเฟ่ต์เหรอวะปานิปุรีนะคะ nice นะ อืม อาหาร Indian food ไม่ได้แย่เสมอไป ถ้าเรากินถูกที่ อืม อร่อย Delicious <laughs> Eat money <laughs> มาทานอาหารเช้าค่ะ คนเยอะแยะมากมาย อาหารวันนี้แบบงงๆ กินแบบคนอินเดีย แป้งนานกับแกงอะไรสักอย่าง เหมือนเป็นถั่วๆเหมือนเดิมอ่ะ อาหารอินเดีย มีโตเกียว ถ้ากินโตเกียวเปล่าๆ อืม โตเกียวอะไรทำไมเปรี้ยวๆใส่อะไรมาวะ นี่โรงแรมที่เราพัก เราอ่านว่าเดอะอโศกแต่เหมือนคนที่นี่ไม่ได้อ่านอย่างนี้นะ เหมือนมันไม่มีทางเลือกอื่นเนาะ เพราะว่าที่นี่เหมือนจะใกล้ Exhibition คนจัดก็เลยจัดที่นี่ให้ เขามีเดินมาถามด้วย เขาเห็นเราถ่ายวิดีโออยู่เขาเดินมาถามด้วยว่า เป็นยูทูบเบอร์หรอ <laughs> ตลกดี แล้วเขาก็ เดินมาถามว่าจะเอากาแฟหรือชา ก็เดินมาเสิร์ฟให้ เนี่ย Thank you say hello <laughs> Thank you อุ๊ยชาของเขาอ่ะ เป็นไทย Chai is it chai tea อ่าโอเค masala tea thank you Small camera yeah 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 yes say hi <laughs> Namaste <laughs> Namaste <laughs> ตอนนี้อยู่บนรถแล้วนะคะ วันนี้รถทัวร์ที่พาเราไป แบบ V ทำไมมันดีกว่า วี ไอ พี เมื่อวานวะ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ แต่ว่าคนคนที่นี่ก็ nice มากอยู่นะ ทักทายตลอดทางเลย แล้วก็แบบทำตัวเหมือนจะช่วยเราตลอดเวลาเลยอะแต่สุดท้ายพีคเก็บเงินตลอดตลอดเวลา <laughs> เหมือนบอกว่า งงไปหมดแล้ว
ฉันกลายเป็นดาราท่านหนึ่ง
อยู่ๆก็กลายเป็นดารา เหมือนเป็นดารา เพราะว่าเราถือกล้องเรามีกล้อง ทุกคนนึกว่าเราเป็นดารา มาขอถ่ายรูปด้วย ว่าด้วยเรื่องของรีวิวที่นี่ เรื่องแท็กซี่ เมื่อวานอ่ะ เราได้คอนเทนต์น่ะ ไอ้แท็กซี่ที่เราไปอ่ะ ทีแรกอ่ะ มันบอกว่าแบบฟรี จริงมันไม่ใช่สถานช้อปปิ้งเลยอ่ะ มันเหมือนมันเป็นร้านอ่ะ ที่เห็นเมื่อวานอ่ะ ที่มี Daily Hat กับอะไรอีกอันนึงนะ มันเป็นร้านที่ขายทุกสิ่งอย่างที่เป็นของฝากอะแหละ มันก็อารมณ์เหมือนแบบทัวร์พาเราไปร้านขายของฝาก เออ แต่ว่าพีคสุดคือเราก็คิดว่าเขาคงได้ค่าคอมจากร้านแหละ เขาบอกเขาเปล่าเขาไม่ได้ แล้วเขาก็มาเก็บเงินเราสองพันรูปีเพิ่ม เพราะว่าเราอะไปกับเขาตั้งแต่ประมาณเกือบเกือบทุ่มถึงสองทุ่มสองชั่วโมง บ้าไปแล้ว คิดชั่วโมงละพันรูปี แต่ว่าไม่ได้บอกเราก่อนนะ แต่เราก็แบบเหนื่อยมากแล้วไง เลยต้องใช้เงินแก้ปัญหา ถ้าใครมาก็แนะนำว่าอย่าหลงกลแท็กซี่ ตอนนี้ exhibition เราจบแล้วนะคะ แล้วก็เพื่อนของพี่นัตตี้ทำไมเขาขับรถทหารมารับ แล้วก็จอดรถทิ้งเอาไว้ด้วย ตอนนี้แล้วเรารอเพื่อนจะแล้ว เราก็จะไปหาอะไรกินกันนะทุกคน เจอกันค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึง shopping mall shopping mall ของอินเดียสมาร์ทบาซ่า <laughs> ดูแบบว่า มีของละลานตา ดูแบบ ดูแตกต่างจากเมื่อวานมากเลยอ่ะ จริงๆ shopping mall เขาก็มีแบรนด์เหมือนบ้านเรา <laughs> Say hello hello <laughs> เพื่อนค่ะ เพื่อนเพื่อนชาวทหาร ชาวทหารอินเดียของพี่นัตตี้พามา เป็นสถานที่ที่คือใช่เลย เมื่อวานหม่ามีไปอยู่ที่ไหนมา ที่นี่คือสิ่งที่เราตามหา มาหลายวัน แต่พรุ่งนี้เราจะกลับแล้วจ้า เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินที่นี่นะคะ ตอนนี้เรามาร้าน Pirates of Grill Pirates of Grill โอ้เป็นร้านปิ้งย่างค่ะ ดูแล้ว น่าจะมีอะไรแปลกใหม่ มากกว่าที่ผ่านๆมา ปิ้งอย่างนี้มาให้อ่ะ แล้วก็เอาไปให้กินที่โต๊ะ อันนี้คือเป็น
Vegetable soup.
อ๋อ vegetable soup
อ๋อ อันนี้ chicken soup.
อ๋อ อุ้ยซุปไก่ทำไมเป็นสีเขียวๆ สลัด อ๋ออันนี้ให้เราตักเอง นี่มันร้านบุฟเฟ่ต์เหรอวะปานิปุรินะคะ เป็นขนมก็เลยเป็นอาหารของอินเดียน บุฟเฟ่ต์ดีเนี่ย
It look like a buffet in Thailand. It look like a buffet in Thailand.
บุฟเฟ่ต์ แหละ ทานอาหารเสร็จแล้วค่ะ ได้เวลากลับค่ะ เพราะว่าเพื่อนอาร์มี่ของเราก็ต้องกลับไปประจำการเหมือนกัน ต้องเตรียมแพ็คกระเป๋าแล้ว พรุ่งนี้จะกลับแล้วจ้า โอ้ย รถเขาแบบโช้คแบบแข็งมาก นี่คือ
มาเกิดที่อินเดียค่ะ
นี่คือประสบการณ์การนั่งรถทหารครั้งแรก นี่คือรถทหาร อยู่เมืองไทยยังไม่เคยนั่งเลยนะคะ ทำไมอีฉันต้องมานั่งถึงมานั่งถึงอินเดียคะ แต่ว่าแบบบุญที่วันนี้คุณลุงเขาใจดีแล้วมาพาเรามากินข้าวนะ ไม่งั้นคือเราแบบมาม่าอีกแล้ว แน่นอน มาห้างก็ค่อนข้างปลอดภัยสุด แล้วก็ดูแบบไม่ได้แตกต่างจากเมืองไทยมาก อุ้ยเอาคุณลุงคุณลุงไวๆเลยเอออ๋อ ไม่โชว์อีกแล้ว
มันไม่โชว์
อ๋อ manual again วันนี้มีเขามีค่าจอดนะ จันทร์ถึงพฤหัสหกสิบศุกร์เสาร์อาทิตย์ แล้ววันหยุดเจ็ดสิบ เมื่อกี้อาหารที่เรากินก็ใช้ได้นะ Pirate ชื่ออะไรนะ Pirate อะไรก็ไม่รู้
Pirate Grill
Pirate เออ Pirate of Grill เออ
Pirate of Grill
ดีอยู่ คนละประมาณพันรูปีอะเขาบอกว่าเขาเป็นผบตรจริงหรือเปล่าวะ จริงหรือเปล่าวะ รู้ยังไง
รู้จักดาวในเสื้อ
เฮ้ยทำไมคนเยอะอ่ะ festival อะไรอ่ะ
Festival something.
Six อ๋อ six people ด้วย
Six people.
อ๋อ
อ๋อ Six people.
และนี่คือสภาพรถติดเหมือนประเทศไทย อยู่ในแบงคอกอยู่
อืม It look like a Bangkok.
It's feel Bangkok
<laughs> Feel Bangkok now. <laughs> We are so happy นะ
<laughs> มีขายดอกไม้ด้วยนะจ๊ะ มอเมื่อกี้ที่เรามาชื่อ ดี แอล เอฟ ดี แอล เอฟ Mall of อืม เช้าของวันที่เท่าไหร่แล้วที่เรามา
สุดท้ายค่ะ
วันที่สาม ใช่ไหมวันที่สามแล้ว
วันที่สามแล้วค่ะ
เป็นการมาทรมานชีวิต Breakfast Indian style เหมือนเดิม ไก่ต้มในเห็ด เอ้ยแต่อันนี้พอได้นะ รสชาติดูแบบ รสชาติเหมือนที่เมืองไทย อันนี้ข้าวอะไรไม่รู้ ข้าวเผ็ดๆ อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้อีกเหมือนกัน เขาไม่บอกเลยว่ามันคืออะไรแต่ละอย่าง มีอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือไส้กรอก แป้งและเครื่องเทศเยอะมาก ซุปข้าวโพด
Difficult
Really?
difficult time.
อันนี้เขาบอกเป็นแป้งนานแล้วมีชีสเนาะ
Finish
อืม
Hmm.
snack some kind like that and uh, like uh,
Yeah, yeah, yeah.
เป็น ซุป
Not too many
something
ข้าวโพดแบบ
extracts.
not not too many not too many.
มีกลิ่น สมุนไพร เป็นพาย ใส่อะไรสักอย่าง
Not spicy.
อืม nice นะ อืม อาหาร Indian food ไม่ได้แย่เสมอไป
ถ้าเรากินถูกที่
<laughs> ถ้าเรากินถูกที่ อืม อร่อย delicious อื ม
Natty is used to Indian food.
ชิม potato มันมันเค็มๆ อันแรกอร่อยกว่า
อันนี้โอเคนะ
ชิมขนมอีกอันค่ะ แล้วก็ไม่เผ็ดมาก อืม เป็นขนมเค้กแต่ว่าใส่ spice ข้างบนเป็นไก่ทอด แล้วก็ราดซอส อืม เข้าไปเหรอ
ได้ไหม
อืม ไม่เผ็ด ซอสก็แบบ creamy creamy ตอนนี้เป็นเมนูปู ปูอะไร ปูกับเครื่องกับผงผัดผงกะหรี่ ไม่ใช่ อืม คล้ายๆนี่เลยอะกะเพราปู
You good?
Good good
Yeah. <laughs>
Look uh the taste is like Thai food.
Oh, okay.
Yeah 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 nice อืม อร่อยดีนะ เป็นอาหารอินเดียที่ไม่เหมือนวันที่ผ่านๆมา <laughs> ขนมปังแรม
Tofu muthia, croquette of tofu in the same bread roll and chutney.
อื ม ขนมปังแกะเหรอ อืม อร่อยดีนะ อืม อร่อย มีโรยชีสข้างบน เค็มๆ เผ็ดๆนิดหน่อย เป็นซอเบตที่โรย spice อยู่ดี เหมือนกินไอเนี่ย
So cute.
Yeah.
เหมือนกินไอติมแบบ
I like the cooker.
จิ้มพริกเกลือ นี่เป็น main course แล้ว เลือกเป็นหมู แป้งนานที่เนี่ยอร่อย อันเนี้ยใส่หมูหยองข้างในด้วย หวานหวาน เค็มๆ เผ็ดๆ นิดหน่อย เขาบอกคนที่นี่ไม่ใช่อิสลามทั้งหมด เพราะฉะนั้นที่เราที่เราคิดว่าคนที่นี่ไม่กินหมูคือผิด เพราะเขามีส่วนหนึ่งเป็นคนฮินดู เฉพาะอิสลามที่ไม่กินหมู
I don't know.
อืมไอติมอร่อย มีรูปีด้วย
It's real or
Yeah.
copy one?
<laughs> เรียววัน <laughs> ขนมอะไรก็ไม่รู้ ขนมมันนี่ อืม อันนี้หวานอ่ะ Eat money
No.
<laughs>
ทุเรียน
เป็นครีมครีมอ่ะ
ก็ไปกินอันนี้
หวานอ่ะ sweet
ตรงอย่างนี้แหละ
อันเมื่อกี้ไม่ใช่ main ค่ะ อือหือ main มาอีกค่ะ ชีสเค้กเหรอ
So it's a cheesecake of apricot with some chocolate on the top, a little bit of red currant on the side,
อืม อื ม
and this is homemade fresh cream.
อืม แอปริคอตชีสเค้กก็ใส่ white cream เป็นช็อกโกแลต white chocolate homemade ครีมชีสเค้ก อืม
Why not?
ก็ได้อยู่นะ ตอนนี้เพื่อนเราทานพาเราทานอาหารเสร็จแล้วกำลังจะพาเราไป India Gate เหรอ
Delicate.
India Gate
Yeah, you can probably see a better.
โอ้ คนเยอะมากเลยค่ะ
อืม
ก็คือ India Gate อันนี้เราถึงแล้ว เราถือว่าเราถึงแล้วนะ เราไม่ถ่ายรูปนะ
อืม
<laughs> เมื่อกี้ India Gate เขาบอกว่าเป็นสถานที่ที่สร้างไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์กับคนที่สู้รบกับปากีสถานแล้วตาย เขาก็เลยมาสร้างไว้ แต่ปัจจุบันก็เป็นสถานที่เหมือนเป็นสวนสาธารณะให้ครอบครัวต่างๆ มาปิกนิก <laughs> แต่อากาศ pollution ห้าร้อยหกร้อยไม่เข้าใจเหมือนกันว่า
We might.
<laughs> มันน่าปิกนิกไหม <laughs> โอ้โห มองไม่เห็นเลยนะ
Can we go inside?
<laughs> เป็นเป็นบ้านของ บ้านของนายกเขา
It's okay. We can. It's
Really?
Yeah, so on some days I give them bananas.
<laughs> มีลิงอยู่ข้างทางเต็มไปหมด สายพันธุ์เดียวกับที่ลพบุรี ตอนนี้เพื่อนบอกว่า พามาชิมกาแฟ อุ้ยมีกระเป๋าชาแนลรุ่นที่อยากได้ อุ้ย <laughs> อ๋อ ต้องสแกนนะคะ จริงจัง เมื่อกี้ ห้างเมื่อกี้ ห้างสุดหรูเขาไม่ให้เราถ่ายวิดีโอด้วย ก็เลยไม่ได้ถ่ายเลย
ใช่ข้างคือไฮโซมากไฮโซยิ่งกว่า
ห้างไฮโซพารากอน ค่ะ แล้วตอนนี้เรากำลังจะกลับไปสู่ชีวิตจริงแล้ว รู้สึก เป็นทริปที่สั้นๆแต่ยาวนานมาก <laughs> ได้
ฉันต้อง
ก็
ฉันต้องกลับไปโบกผู้ชายส่งฉันมาดูตัว
<laughs> ทริปนี้ ผู้ชายแนตตี้ส่งมาไม่งั้นเราก็คงจะไม่ได้มา สำหรับใครที่จะมาอินเดียบอกเลยว่า สนุกดีนะ ได้ประสบการณ์ <laughs>
แต่ศึกษามาก่อนนะจ๊ะ
ศึกษามาก่อน แล้วก็ศึกษาดีๆ แล้วก็ถ้ามีเพื่อนอยู่ที่นี่จะดีมาก จะช่วยได้เยอะมากเลยทุกคน ที่นี่
บ้านเขาใหญ่มาก
บ้านเมืองใหญ่ สถานที่อยู่ไกลกัน แล้วก็เป็นมิตรกับเราทุกคน แต่ตบท้ายด้วยต้องมีทิปนะจ๊ะ <chuckles>
ก็ต้อง service นิดนึงต่อค่า
ใช่
service
เอาค่า service นิดนึง ทุกคน nice นะ สำหรับเราเราว่าค่อนข้างแบบอัธยาศัยดี <laughs> ถ้าเรามีเงินทุกอย่างก็คือพร้อมจบ โอเค สำหรับทริป ทริปมาผจญภัยอินเดีย พร้อมกับดูตัว <laughs> แนตตี้ ทริปอินเดียอีกทีหนึ่งก็คือมางานแต่งพี่แนตตี้ค่ะ ยังไงสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ